เอานะฮะวันนี้เดี๋ยว มาทดสอบเครื่องยนต์นะฮะตัดออกมาจาก mitsubishi Canter นะฮะเครื่องตัวนี้ก็ไม่มีเล่มนะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิป <laughs> ลงไว้ นะฮะเพื่อ เอฟ ซี หลายๆท่านนะฮะอยาก ชมก่อนร้างนะฮะมีหลายตัวนะแคนเตอร์ช่วงนี้ นี่ตัวหนึ่งนะฮะแคนเตอร์ตัวนี้
สามสี่ตัวกันละ
อืม หลายตัวมีทั้งตัวเทอร์โบและตัว ธรรมดา ตัวนี้จะเป็นรหัสเครื่องของ ใช่ปะ อันนี้รหัสเครื่องสามสี่ร้อยสิบห้า ตัวนี้ร้อยสิบห้าแต่ตัวนี้เป็นตัวสามสาม นะฮะเป็นเครื่องตัวสามสามนี่เกียร์ มีเกียร์ฝากนะเป็นรถดำตัวนี้
เอาเลยปะ
นะฮะ
เข้าใจไหม นั่นละตัวเร่ง
จริงไงไง ว้าวเฮ้อ โอ้ เออง่อย โอ้เครื่องไม่อายอยู่ครับ
น้ำกี่น้ำมันไหลกลับอ่ะ
เครื่องไม่ออกฝาน่าจะออกรูระบายตรงนี้นิดนึงครับ มองด้วย ผ่านกล้องจุลทรรศน์ไม่เห็นนะ แต่ ฝาไม่ออกนะ ฝา เอนเตอร์ครับตัวนี้เป็นตัวสามสาม
เนี่ย รถเบียร์ไหม
เนี่ย ก่อนร้างครับโอ้โหน้ำมันเครื่องฉีดแรงมากครับ ขึ้นถึงฝาเลย นะ แคนเตอร์ก็ จะเป็นที่นิยมแถวแถวอำเภอแถว อะไรล่ะแถว อุบลนะฮะเยอะ นะฮะ เดี๋ยวล้างครับเดี๋ยวล้าง ด้วยน้ำยาล้างมาวิน อ่ะก็ไม่มีใบคุมนะครับตัวนี้ก็ลองพิจารณาดูนะฮะเครื่องคือเครื่องยนต์เรารับประกัน หนึ่งเดือนนะฮะถ้าราคาที่ เราตั้งไว้นะเราจะรับประกันแต่คุยกันได้ไม่รับประกันก็ได้นะฮะแล้วแต่พอแล้วเหรอดับเลย เออดับเลย นี่ ฮะ ควันไม่มีเลยนะ
ขันตัวนี้ออกมาที่
เสียงมันจะดังหน่อยนะฮะ ตัวนี้
ตัวรุ่ม
จะเป็นตัวสามสามนี่มันเป็นเครื่องนอกป่ะเนี่ย มันจะไม่มี ตูด ไดชาร์จเนี่ยจะไม่มีตูดเหมือนกับตัวนี้นะ
เอาสายแบตมาพี่พร้อมเด้อ
ตัวนี้จะเป็นตัวตูด ตัวนี้ก็จะสตาร์ทป่ะ
สตาร์ทแล้ว
เออเอาไหมเอาไหม
ลองอยู่
ตาเลยตาเลยเร็ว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 
โอ้เลยว่าได้ได้กองแตกมั้ย
ฮะ
เดี๋ยวจะกองกองแตก
ไม่มันสิได้ตัดคลิปด้วย เร็ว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 
กองแตกมั้ย มันจะเปลี่ยนกล่องเปลี่ยนหยังอีก
เออก็เปลี่ยนกันเร็วๆไหม โอ้ทำงานเลยทำงานเร็วๆเลย เอาขาหน้าหมุนดีๆขาหน้า นั่นเห็นบ้าน นี่พ่อใหญ่จอยในด่าเจ้าบ้านนะครับเนี่ย เนี่ยไปแล้วเนี่ยคุณไปแล้วคุณ คุณไปแล้วคุณคุณ โว้ยคุณไปแล้วคุณ โมเห็ดเลยอ่ะ คุณ ว้าวว้าวว่าได้เด่นพวกนั้น เพราะว่าแกอยู่ตั้งแต่สมัย
เดี๋ยว
สมัยใดพี่
มันเป็นโตดี
ฮะ
มันเป็นโตดี
อ่า
ตัวนั้น ตัวนั้นบอกว่าอะไร
เป็นตัว คือ พูดไม่ได้อะตัวนั้นอะ มันต้องเอาหยกอันนี้ขึ้นได้พี่
เมื่อกี้เขาเอาห้องไปเลยอันนี้มันปันเนี่ย
งาน
ไม่ทัดไม่กินหมุนมันต้องเราเอาพวกนี้มา
อ่ะก็ มีเกียร์หลายลูกอยู่นะของแคนเตอร์ ตัวนี้น่าจะไม่ทันเพราะว่า ผมไม่อยากตัดต่อเท่าไหร่ นะฮะเพราะว่ามัน ตัดต่อแล้วมัน มันจ่ายเงินของแอปไม่ได้นะมันก็เลยจะมีพายน้ำผมก็เลยไม่อยากตัดต่อก็เลยอยากทำเป็นคลิปเดียวรวดเดียวจบเลยแต่ปัญหามันคือผมไม่ได้เข้าไปตั้งค่ายังไม่ได้ของของเพจนะ เพราะว่ามันลงเกินสิบนาทีไม่ได้นะครับ อ๋อตัวนี้ก็เป็น เอ๊ะตัวนี้มัน มันลมดูดมันปั่นใช่วะ ฮะ ไอ้เหี้ย ตัวนี้ลมดูดมันเอามันใช้ปั่นตรงไหนคือโตโยต้านี่ไหม
คนเอ
บ่ฮะ
ตัวนั้นแอร์ได้
บ่นี่ไหมตัวนี้ไหม โอ้นี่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 เห็นแล้ว ใช่ปะ
อืม
ที่มันปั่นในเบรกไหม อ๋อคือบ่มีวะตัวนี้
บ่พี่มันใส่ดีบ่
ฮะ
พี่บ่ใส่ยังใส่
บ่ใส่เบรกไอใส่น้ำมันคลัตช์ตัวนะ ปกติเครื่องมันจะมีตัวปั่นเลย โอ้นี่นี่ เห็นแล้วนี่ฮะนี่ตัวปั่นลมดูดนี่ นี่ฮะ มันขี้ดินมันเยอะ ปกติมันจะอยู่ใดเออมันจะอยู่ตูดใดนะฮะ มาตัวนี้ก็เป็นมีปั๊ม power ตัวนี้ไม่มีปั๊ม power คือมันเป็นปั๊ม power ป่ะเนี่ยตัวนี้ น่าจะเป็นปั๊ม power มั้งครับ โอ้อยู่นี่ครับปั๊ม power อยู่นี่ปั๊มปั๊มลมดูดก็อยู่นี่นะเครื่องตัวนี้เป็น สี่ ดี สามสาม นะฮะขีดสองตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวสามสี่นะฮะปั๊ม power ก็เป็นตัวดัดแปลงมา ใส่สายพาน มาคล้องกับคอมแอร์นะฮะ พ่วงใส่คอมแอร์เลย อ๋อเดี๋ยวผมพาไปดูอีกแคนเตอร์อีกตัวหนึ่งนะฮะ ที่ ซื้อมาจาก ซื้อมาจาก ขอนแก่นนะ นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวเทอร์โบนะตัวนี้มีใบคุม นี่ฮะตัวนี้มีใบคุมนี่เกียร์ใหญ่ๆเลยตัวนี้จะเป็นเครื่องรถบัสนะ นี่ฮะตัวเทอร์โบ อันนี้ลองแล้วล่ะนะฮะแต่ไม่รู้ว่า ได้ถ่ายคลิปไว้ไหมนะฮะ เป็นลมดูดนะครับลมดูด เนี่ยลมดูดตรงนี้แล้วก็ power จะอยู่ข้างหลัง ตัวนี้จะคล้ายๆกับตัวสามสี่ เอ้ยสามสามนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเครื่องตัวไหนเดี๋ยวดู หมายเลขเครื่องไม่ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ ตัวนี้เครื่องเทอร์โบ ปกติเครื่องมันจะอยู่ตรงนี้นะฮะหมายเลขเครื่องแต่ตรงนี้มันอยู่ตรงไหนนี่ อ๋อโอ้อยู่ข้างล่างเลยครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นสามสี่เหมือนกันแต่หมายเลขเครื่องจะอยู่ตรงนี้ นะฮะก็เป็นความรู้นะฮะปั๊มใหญ่ เพราะว่าเครื่องหมายเลขเครื่องมันอยู่ตรงนี้มิตซูเหมือนกันปกติมันจะอยู่ตรงนี้นะแต่ตัวนี้เป็นเครื่องสามสี่ นะฮะเป็นเครื่องสามสี่เป็นเครื่องเทอร์โบ หมายเลขเครื่องจะอยู่คนละที่ เนาะก็แปลกไปอีกอย่างนะแต่เป็นเครื่องรุ่นใหม่หน่อยตัวนี้ นะเป็นรถห้างเลย เอาใครสนใจเครื่องก็ก่อนซื้อนะฮะก็ทดสอบสตาร์ทเครื่องให้ชมทุกตัวนะฮะเครื่องยนต์สำหรับเครื่องยนต์ของเรา นะฮะมาดูได้ครับราคาโอ้นี่มีอีกตัวหนึ่งมีสี่ตัวเลยเนี่ยเนี่ย เนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้อยู่ร้านตัวนี้จะเป็น ตัวร้อยมั้งนี่ตัวนี้สามหนึ่งนะฮะเป็นร้อยแรง เนี่ยตัวนี้ มีหลายตัวเลยเนี่ยสี่ตัวเลยมิตซู มิซูก็หายากหน่อย เกียร์จะขายดี เกียร์มิซู นะฮะ เพราะว่ามีปุ๊บเนี่ยได้ขายเลย เกียร์ ตัวนี้น่าจะขายไปแล้วเกียร์นะฮะ ตัวนี้เป็นสามหนึ่ง เนี่ยลมดูดมันจะอยู่ตรงไดชาร์จเลย ไม่มีปั๊ม ไม่มีที่เสียบปั๊ม power นะฮะ ตัวนี้ต้องแปลงสายพาน เอาก็ฝากไว้ด้วยครับ สำหรับเครื่องยนต์นะฮะ ก็ไม่ได้ค่อยได้ขายดีเหมือนกับรถเป็นคันเท่าไหร่ เครื่องยนต์ช่วงนี้นะ แล้วเป็นช่วงนะครับ ถ้าช่วงไหนขายเครื่องโอ้โหออกไปลึดๆๆๆเลยนะ ต่อต่อกันเลย แต่ถ้าช่วงไหนไม่ ได้ขายก็จะห่างหายไปหลายเดือนนะฮะ เหมือนได้รถสิบล้อมาก็สิบล้ออย่างนั้นแหละ ได้รถบัสมาก็เป็นรถบัสอย่างนั้นแหละนะฮะ ไป ไปครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ กับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ คิดจะซื้อคิดจะขายนะครับ คิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ